เราพูดด้วยสัมมาวาจา
อืม
ถ้าเราทำความรู้ไว้ก่อนเรามีสัมมาทิฏฐิไว้ก่อนว่าเราจะไม่ไปสร้างทุกข์ให้ใครเราแค่เราพูดดี กับคนเนี่ยไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร
อ่า
เราก็เจริญมรรคแล้วตอนนั้นถูกไหมคะพระอาจารย์ นับอย่างนี้ไหมคะ
อาจจะไม่เจริญก็ได้
ถ้างั้นเราต้องเอามรรคไปลงแค่
<laughs>
ดูแค่ทุกข์อย่างเดียวถูกไหมคะ
คือคำว่าคิดดีพูดดีกระทำดีสัมมาอาชีวะเอาไม่ใช่สัมมาอาชีวะ การประกอบอาชีพสุจริตอะไรมาเนี่ย มันมีมาก่อนที่จะมีพระพุทธเจ้าแล้วด้วยซ้ำไป แต่เชื่อไหมว่าจริงๆคำนี้อาตมาก็ไม่อยากจะพูด
ลองดูค่ะ
ตันมรรคเนี่ยนะอันนี้ฟังไว้เฉยๆก็แล้วกัน มรรคที่เราทำอยู่นี้นะคือ8ข้อใช่ไหม เห็นถูกคิดถูกพูดถูกกระทำถูกใช้ชีวิตถูกพยายามถูกระลึกถูกตั้งใจไว้ถูก ถ้าเราจะพูดให้ถูกจริงๆเราต้องพูดเพื่อดับตัณหา เข้าใจนะ
เข้าใจค่ะ
นี่คือความหมายของมรรคถ้าเราจะให้มันได้มรรค อ๋อคนเรามันมีความอยากด้วยกันทั้งนั้นแหละ พูดออกไปเพื่อดับตัณหาไม่ใช่พูดเพื่อให้ได้อะไร แม้มันเป็นคำจริงแม้เป็นคำไพเราะ นะแม้ไม่ใช่คำส่อเสียดแต่ถ้ามันไม่ได้พูดไปเพื่อมุ่งเป้าวิธีการดับตัณหานั้นก็ไม่ใช่สัมมาวาจา
งั้นบางคนสมมุติเราพูดเพราะเหมือนกันเราพูดเพราะเพราะจริงๆเราอยากได้อะไรอันนั้นก็ไม่ใช่แต่ถ้าเราพูดเพราะ
เข้าใจไหม อ่า
เพราะเรามีตัณหาที่อยากจะด่า
ใช่ไหม <laughs> ถูกต้อง
แล้วเราก็ <laughs> เลยแบบพูดเพราะออกไปเพื่อ ดับไอ้ความอยากด่านั้นของเราให้เห็นต่อหน้าต่อตาเลยว่ามันหายได้นะจากอะ
ใช่ ใช่
เนี่ยก็เลยเป็นสัมมาวาจา
ถูกใช่
อ๋อ
เด็กน้อยอยากได้ขนมอ๋อเราจะต้องพูดดีกับเด็กหน่อยเดี๋ยวไปซื้อขนมมาให้การที่เราพูดเพื่อที่จะให้เด็กได้ขนมเพื่อที่จะอยากให้เด็กเนี่ยไม่ร้องไห้ แม้เป็นคำดีคำปลอบขนาดไหนก็ตามก็ไม่ใช่มรรค แต่ถ้าเรามองไปถึงใจเด็กว่าอ๋อเด็กคนนี้มันมีตัณหามันมีความอยาก เดี๋ยวอย่างน้อยเราจะบรรเทาตัณหาของมันสักเล็กน้อยเดี๋ยวแม่จะซื้อให้ แต่ทำได้ไหมอย่างเงี้ยเนี่ย มันไม่ได้คือทำไม่ได้คือใจมันไม่สามารถวางไปถึงขนาดนั้นได้ใช่ไหม แต่แน่นอนมรรคอ่ะมุ่งเป้าไปที่ตัณหาคือการดับตัณหา
สมมติสัมมากัมมันตะสมมติเรากำลังเห็นของโปรดของเรา
มันถึงจะเป็นมรรค นะ
ตัณหามันจะครอบงำฉันจะต้องหยิบชิ้นใหญ่
อ่า
ชิ้นนี้ให้ได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วพอเราเห็นตัณหาตัวนี้เราก็เลยหยิบชิ้นใหญ่ของเราให้คนอื่นไปเลยอันเนี้ย
อ่า
ถือว่าเป็นสัมมากัมมันตะแล้วใช่ไหมคะถ้าเราเห็นว่าเราทำไปเพื่อดับตัณหาความอยากที่เราจะเอาชิ้นใหญ่ของ
อ่า ใช่ ถูกใช่เพราะฉะนั้นมันจะได้อย่างนี้นะอ๋อหนึ่งเห็นแล้วว่าคนเรามันมีทุกข์มันหิวใช่ไหมมันอยากได้ อ๋อมันอยากได้ขนมชิ้นนี้ใช่ไหมนี่ไงคือทุกข์เกิดมาเป็นทุกข์จังเลยหนอ เราจะดับตัณหา นั่นแสดงว่าเรามีสัมมาทิฏฐิตั้งแต่ต้นแล้วว่าคนเรามันมีทุกข์คนเรามีตัณหาใช่ไหมคือมีเหตุของทุกข์เราจะกระทำเนี่ยพูดกระทำเนี่ย หาขนมไปให้เด็กหน่อยเพื่อดับตัณหาเด็กนะ มันจะเป็นการสร้างสัมมาทิฏฐิไว้ในใจของเราอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆหรือปลูกฝังเพาะเมล็ดสัมมาทิฏฐิไว้ในเรื่อยๆแล้วเราจะสามารถดับทุกข์คือดับตัณหาในอนาคตเนี่ยได้ เนี่ยจะเป็นมรรค
ถึงแม้เราไปดับตัณหาคนอื่นแต่จริงๆอ่ะที่เราได้ตัวสัมมาทิฏฐิ
ใช่ ถูกใช่จะได้การเรียนรู้เรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยที่เป็นอริยสัจสี่เนี่ยไว้เรื่อยๆ
ค่ะ โอเคค่ะ